ครับโดยเฉพาะตอนที่เขลางนคร
ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศบน ริมโขงริมฝั่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นบน ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬที่ มีแต่คนทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมพากันมาเชียร์ เรือวันนี้เป็นวันที่สองงานแข่งเรือไทยลาวเวียดนามนะครับชมบรรยากาศเลยครับท่านผู้ชม
ครับแล้วก็แจ้งไปยัง สำหรับผู้ที่ถือ
บรรยากาศ งานแข่งเรือปีนี้ก็สนุกสนานเหมือนกับทุกปีครับท่านผู้ชมมีชนหลายเผ่าหลาย
เสวนาเวลาการแข่งขันนะครับแก้กับพันแสงเป็นพันแสงนะครับ พันแสงเรือช้างวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร
กลุ่มนะครับที่
และก็เป็นเรือในสังกัดของท่าน
อยู่ในจังหวัดบึงกาฬเราก็แต่งตัวของ
วันนี้บอกได้เลยว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนำทีมมาครับผู้ใหญ่เอ็ม
ชนเผ่าใครเผ่ามันนะครับท่านผู้ชมมาเที่ยวงานกันแล้วก็มา
หรือว่าเป็นเรือเก่งของท่าน
เชียร์ เรือของใครของมันนะครับท่านผู้ชมวันนี้สนุกสนานครับท่านผู้ชมคนเยอะแยะ
มะยมสงวนทรัพย์นะครับหรือว่าเสียอ่อนร้อยล้านครับนะครับวันนี้ท่านนำเรือมาช่วย
อัดแน่นเลยครับท่านผู้ชมคนเยอะจริงๆ
จังหวัดบึงกาฬครับทราบข่าวว่าตื่นเต้นรากเรือมาร่วงหน้าสามวันครับครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม ใครยังไม่ได้มาเที่ยวก็มานะครับ
กลัวมาไม่ทันครับครับตอนนี้ท่านผู้ใหญ่เอ็มก็มาด้วยครับถวายเรือมาลากเรือมาโดย
ที่นครเมืองบึงกาฬริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬ พี่น้องไทยลาวก็มาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชม
ของทีมงานช่างคุณแรงครับ
ก็มาเที่ยวกันทั้งนั้นเลยไม่
ช่างคุณแรง
ได้ติดโควิดอะไรล่ะนะครับก็มากันนะครับท่านผู้ชมมาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชม
เปลี่ยนพันแสงเป็นพันแสงครับครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก สาวน้อยปียพรเป็นรุ่งสุริยา
สนุกสนานครับคนเยอะจริงๆวันนี้วันที่สอง
ติงนังใช่ไหมติงนังตังนิงอ๋อรุ่งสุริยานะครับ
ของการแข่งเรือนะครับท่านผู้ชม
ครับเรามาดูเรือคู่แรกนะครับตามตารางการแข่งขันครับหรือว่า ตามตารางหรือว่าปฏิบัติครับนั่นก็คือเทพ นะครับนาวาอยู่ร่องน้ำที่สองจะพายกับ นาคราชหรือว่านาคาท่าหลวงครับ
ที่ค้างกันเมื่อวานนี้ ให้จับพุ่นเลยนะครับเราจะชมการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศยี่สิบห้าฝีพาย
ครับ
คู่ต่อไปครับ
เมื่อวานใครพลาดวะ
ท่านกำนันไรครับดูเหมือนว่าจะขอเวลานอกครับขุนหารครับ
ครับนี่ ผู้ใหญ่เทพครับเขาบอกว่าพญาเหยียบเมืองจริงๆฮะท่านมาก็นะครับดึงงบประมาณต่างๆเนาะมาช่วยเพราะว่าท่านคนพื้นที่ด้วย
ครับ ถูกต้อง ใช้คำพูดใช้ได้
ครับเพราะว่าท่านคนพื้นที่ด้วย
ในเมื่อท่านพญาเหยียบเมืองสิ่งที่สำคัญสุดคือท่านจะต้องดึงความเจริญ
พญาเหยียบเมือง มาสู่บ้านเรา
นะมาสู่บ้านเรา
ท่านบอกว่า
อนาคตอีกสามปีข้างหน้าโฆษก
จะจะเสร็จประมาณหกเจ็ด
หรือชุดทำงานเราเนี่ยจะนั่งอยู่นู่นเลยครับ
ครับจะนั่งอยู่นู่นเลย
แต่บริเวณดังกล่าวจะจัดให้เป็นสถานที่แลนด์มาร์คทั้งหมดเลย
อ่า เรียกว่า เรียกว่าเรือแข่งไม่ได้เราจะทิ่มตานัก ที่พายเรือเลย
เอาง่ายๆถ้าสมมุติเราอยากข้ามไปฝั่งฝั่งนู้นนะ
เออ สองเก้า
เราว่ายน้ำไปเลยอ้าวเพราะมันไปครึ่งแม่น้ำโขงแล้ว
เออครับก็ได้เลย นั่นก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
ครับ
นะครับที่เล็งความเจริญแล้วว่าแหล่งท่องเที่ยว
โอ้
ครับ
นะครับ
คนเยอะเหมือนเดิม
วันเพราะว่าท่านท่านรองปลัดได้ประสานผมมาแล้ว
ใช่
วันนี้ท่านมาเป็นประธานเปิด
อ่า
นะครับโดยเฉพาะในส่วนของท่านดรสมศักดิ์ทองศรีพร้อมกับแม่บ้านมหาดไทยครับคุณรัฐาทองศรีด้วยนี่เดี๋ยวจะมีกิจกรรมของของท่านด้วย
ถูกต้อง ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวใครเป็นเอฟ
แม่บ้านมหาดไทย
ซี ใครเป็นแฟนคลับเรืออะไรก็เขียนชื่อไป
อาจจะ ถูกต้องไม่แน่ใจว่าขุนหารนั้นท่านเกิดอะไรขึ้นกับเรือท่านครับ
นะครับ
เห็นขอเวลานอก อันนี้นี่อะไรของอะไรยกขอเวลานอกเนี่ย อ้าวพ่อนึกว่าไอ้ตัวนี้เห็นยกมือจังขอเวลาจังเลยเนี่ย อ๋อเรียกพวกใช่ไหมฮะ
ครับ คู่ชิงชนะเลิศเมื่อวานครับค้างคาใจกันมาตั้งแต่วาน
ร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งคันนี้อ่าไพศาลต่อครับ
ว่าต้องครับ ร่องน้ำที่หนึ่งใครละขวัญไผ่ละโพ
เทพบุตรบ้านห้วยครับ
มาจากไหนล่ะ
มาจาก อำเภอโซ่พิสัยบ้านหนองผม
อ่าจังหวัดบึงกาฬนี่แหละครับส่วนขุนทหารเก้าแปดนั้นก็อยู่ร่องน้ำสองฝั่งตรงนู้นแสดงว่าเป็นเรือแถวบ้านแถวย่านนี้อำเภอเมืองบึงกาฬบึงกาฬ
ก็เป็นเรือจากบ้านนานอนครับตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ถูกต้อง
อันนี้ ถือเป็นเจ้าภาพร่วม
ใช่แล้วก็มีนามสกุลนะ เอ็มร้อยห้า
เยอะเลย
ด้วยแล้วก็เป็นการค้างมาจากเมื่อวานครับแม่เมื่อคืนนอนไม่หลับครับเพราะว่าคาใจนะ
ไม่ใช่
สูตรไม่ดีนะ สูตรเนี่ยกินกับไข่ดำเนี่ยไข่ดำไข่น้ำผึ้งน้ำผึ้ง กินแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยกินไปสองขวดไม่ได้นอนทำไม กินไปสองขวดทำไมไม่ได้ไม่ได้ทำไมอ่ะ ใช่เอาเพราะ ยา เป็นยาหวานใช่ไหมหวานก็ได้เป็น หวาน ได้หวานทั้งใช่ มาดูเรือคู่นี้
ครับกรรมการ
วันนี้เราไม่มีขิงเราไม่มีขาดครับแต่เรามีเรียกว่ามีการเทคนิคนะครับครับครับเราทีมงานของก่อน
ครับ